สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรามาเคาะเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ ในการควบคุมของเอ็ด วูดเวิร์ดนะครับตั้งแต่เขาขึ้นมารับตำแหน่งบอร์ดระดับสูงของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แทนที่เดวิดกริลที่อำลาทีมไปพร้อมกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับซึ่ง เกิดขึ้นด้วย สิบห้า ตลาดซื้อขายนักเตะด้วยกันนะครับทีเนี้ย สิบห้า ตลาดซื้อขายนักเตะ ภายใต้การคุมของเอ็ด วูดเวิร์ดหรือว่าการบริหารของเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ย มีการนำเข้านักเตะ เข้ามาให้ผู้จัดการทีมหลายๆคนเนี่ยอย่างไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดเกรดกันนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมาจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่เขาตัดเกรดกันออกมาแล้วก็มีการพูดถึงกันออกมาเกี่ยวกับ ฟอร์มหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของเอ็ดเวิร์ดเรื่องของการนำเข้านักเตะเข้ามาในแต่ละซัมเมอร์ในแต่ละตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในแต่ละยุคด้วยนะครับตั้งแต่ยุคของเดวิดมอยเป็นต้นมานะครับอ่ะโอเคมาเริ่มกันนะครับตั้งแต่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปี สองพันสิบสามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราตัดเกรดกันทีหลังอธิบายข้อมูลก่อนนะครับเป็นยุคแรกที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเข้ามารับตำแหน่ง บอร์ดระดับสูงอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเรื่องของผู้จัดการทีมครั้งใหญ่ โดยป๋าเนี่ยวางมือไปนะครับแล้วก็แต่งตั้งเดวิดมอยขึ้นมา แล้วก็มี ซี อี โอ คนใหม่อย่างเอ็ดเวิร์ดขึ้นมาทำหน้าที่แบบเป็นจริงเป็นจังครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายนักเตะเข้ามานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นว่าแมนยูเนี่ยมีการเล็งทั้งเชสฟาเบกาสนะฮะ เตียโกกันตาร่านะครับเลตันเบนเกเรตเบลนะครับโทนี่โครสนะฮะอีกหลายรายเลยนะครับแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันลงเอยที่ มาริยันเฟนี่เพียงแค่คนเดียวนะครับซึ่งอ่ะโอเคซัมเมอร์แรกเราอาจจะพูดกันได้ว่าก็ มือใหม่เพิ่งมาคุมเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับแล้วก็ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านฟุตบอลเลยสำหรับเอ็ดเวิร์ดเราทราบกันดีนะครับเพราะฉะนั้น ยนยนกันได้นะครับแต่ว่ามันถือว่าเป็นตลาดที่น่าผิดหวังครับเพราะว่า เตียโก้อย่างเงี้ยข่าวบอกว่าตกลงเงื่อนไขกับแมนยูได้แล้ว ผลสุดท้ายไปบาเยิร์นเชสนะฮะข่าวออกมาหนักมากในตอนนั้นนะครับก็ไม่ได้ย้ายมาแกเรตเบลเลือกย้าย ไปทางเรอัลมาดริดนะฮะ เดตันเบนนะครับเป็นเด็กเก่าของเดวิดมอยส์แท้ๆนะครับก็ยังไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็โทนี่โครสคือบทสัมภาษณ์ชัดเจนจากเดวิดมอยส์ก็คือมีการติดต่อไปแล้วก็ โทนี่โครสบอกว่าจะย้ายมาแต่สุดท้ายเราจบดีลนั้นไม่ได้ นะครับก็มาลงกันที่มาริยันเฟนี่จากเอเวอร์ตันซึ่งเป็นเด็กเก่าของเดวิดมอยส์เช่นเดียวกันเพียงแค่คนเดียว สำหรับซัมเมอร์นี้ ตัดเกรดออกมา ให้ ห้า แล้วกันนะครับ เพราะว่ามาริอันเฟนี่อาจจะเป็นมิดฟิลด์ที่ ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับสโมสรแมนยูสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเฟนี่ยามที่เราต้องการสกอร์ในช่วงท้ายเกม เกมรุกมันตันๆส่งเฟนี่ลงไป แล้วก็ไป โขกประตูไปทำประตูได้ไปสร้างสรรค์เกมได้นะครับ ยามที่แบบมันตันๆจริงๆอ่ะคิดอะไรไม่ออกบอกเฟนี่นะฮะ นะนั่นคือเหตุผลที่ ซัมเมอร์นี้นะครับซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแย่แต่ว่าดีลเดียวก็คือเฟนี่เนี่ยมันไม่ได้แย่ซะแบบดำดิ่งหรือว่า ไม่ได้แย่ซะต้องตัดเกรดออกมาเพียงแค่ศูนย์นะครับคือมันอย่างน้อยมันก็ต้องได้ห้านะครับเพราะว่าเฟนี่ก็อยู่ช่วยทีมมานานพอสมควรตั้งแต่ยุคของเดวิดมอยนะครับ แล้วก็ในตลาด ปี สองพันสิบสี่ นะครับตลาดหน้าหนาวนะครับก็ ทางแมนยูเนี่ยไปเซ็นฮวนมาต้ามาถือว่าเป็นดีลที่ดีนะผมให้ไปหกเลยแล้วกันเพราะว่าฮวนมาต้าทุกวันนี้ก็ยังช่วยทีมอยู่นะครับแล้วก็ผลงานก็คือเสมอตัวแล้วกันมีหลายๆช่วงที่ช่วยทีมได้บ่อยครั้ง นะครับได้มาเพียงแค่รายเดียว สรุปแล้วในช่วงซีซั่นของเดวิดมอยเนี่ยนะฮะคือแมนยูได้มาเพียงแค่สองรายก็คือฮวนมาต้า แล้วก็มาริอันเฟนี่นะครับนะก็ภาพรวมแล้วตัดเกรดกันออกมาก็ อ่ะโอเคได้ประมาณไม่เกินสิบแล้วกันทั้งซัมเมอร์ทั้งตลาดซื้อขายช่วงมกราคมนะครับหรือว่าตลาดซื้อขายหน้าหนาว แล้วก็เข้ามาสู่ ตลาดช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ นะครับมีการเปลี่ยนถ่ายครับแมนยูเปลี่ยนจากเดวิดมอยเนี่ยมาเป็นหลุยส์ฟานเกาซึ่งเดวิดมอยเนี่ยผลงานไม่ดีโดนปลดไป พอหลุยส์ฟานเกาเข้ามาครับเอ็ดเวิร์ดก็เริ่มที่จะมีการเร่งในเรื่องของการซื้อตัวแบบเต็มที่แล้วนะครับโดยการที่ ถลุงเงินเลยครับไปซื้อเอร่ามา ยี่สิบ กว่าล้านนะครับลุคชออีกแองเคิลเดมาเรียอีกนะครับอ่ามาโกโรโฮเดลี่บรินนะครับลาเดเมียฟันเกานะครับ แล้วก็มีการปล่อยทั้งชินจิคากาวะที่ไม่ตอบโจทย์ต่อทางฟานเก่านะครับแล้วก็มีการปล่อยเดนนี่เวลเบกมีการปล่อยซาฮาปล่อยเอฟราแล้วก็อีกหลายรายเลยเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็ผมตัดเกรดออกมาเนี่ย เฉพาะซัมเมอร์นี้ผมให้ไปเจ็ดไปแปดเลยได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือแบบ มันเป็นดีลที่ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับก่อนที่เราจะมาเห็นฟอร์มนะอันนี้คือแบบหมายถึงว่าตอนที่เราเซ็นกันเข้ามาเนี่ยถือแบบ มันเป็นดีลที่ว้าวเลยแล้วกันอย่างเช่นดิมาเรียอย่างเงี้ยฟอร์มดีใช่ไหมครับ ฟอร์มดีแล้วก็มาถึงปุ๊บใส่เบอร์เจ็ดโดนคาดหวังไว้สูงว่าเฮ้ยมันต้องเล่นดีจริงๆนะครับ แต่ตอนนั้นเรายังไม่ทราบนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงหลังจบซีซั่นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอามาคือแบบดิมาเรียช่วยทีมได้แน่ราดาเมลฟานเกานะครับที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่ากลับมาได้แล้วแล้วก็จากสถิติก่อนหน้านั้นของฟานเกาเนี่ยมันการันตีในเรื่องของการจบสกอร์ซึ่งแน่นอนครับมาปุ๊บเรียกเสียงฮือฮาได้โรโฮทำได้ดีครับเราได้เห็นในทีมชาติเดลี่บรินทำได้ดีเด็กเก่าของฟานเกาอยู่แล้วเอร่าเราให้ความสนใจมานานแล้วตั้งแต่ยุคของเดวิดมอยซึ่งภาพรวมเนี่ย เรตติ้งเนี่ยให้เจ็ดให้แปดได้เลยนะครับเป็นดีลที่แบบตอบโจทย์ทุกคน แต่พอหลังจากนั้นครับก็มีบางรายอ่ะที่ผลงานไม่ตามเป้าแล้วก็ต้องมาโดนปล่อยไปแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันพอเข้าตลาดหน้าหนาวปี สองพันสิบห้า ไม่ได้มีการเสริมเพิ่มเติมครับเพราะว่าเสริมครั้งใหญ่ไปแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็พอเข้าซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับหลุยส์ฟานกาลเนี่ยนะครับก็สั่งให้เอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยไปเสริมมาอีกให้เยอะกว่านี้นะครับให้หนักกว่านี้เราไปซื้อมักซิยาวมานะครับเป็นดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงซึ่งตอนนั้น คือแบบมาปุ๊บก็งงเลยว่าเอ้ยเด็กคนนี้มาได้อย่างไรนะครับอยู่ดีมาปุ๊บราคาก็สูงด้วย ห้าสิบหกสิบ ล้าน แล้วก็ไปเซ็นมอร์แกนชาลินมาที่ผลงานดีกับเซาท์แฮมป์ตัน ในราคาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเมมฟิสเดปายที่ผลงานดีกับลีกฮอลแลนด์เนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายคือแบบเอามาใส่เบอร์เจ็ดคือคาดหวังสูงมาก แล้วก็มีมาติโอดาเมียนมีบาสเตียนชไวไตเกอร์ที่เป็นมิดฟิลด์ที่ถือว่าเป็นระดับ world class เลยแล้วกันแต่ว่าอายุเริ่มมากแล้ว ตอนนั้นชไวสไตเกอร์นะฮะแล้วก็มีการเซ็นโรเมโรมาแบบฟรีๆก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับเรตติ้งก็ เจ็ดแปด ได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ ปี สองพันสิบห้า ของลุยฟานกาลแล้วก็เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับถือว่าเซ็นเข้ามาตามที่ฟานกาลต้องการแล้วก็มีการปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้อย่างแองเคิลเดอมาเรียที่แบบเรียกร้องการย้ายทีมมีการปล่อยชิชาริโต้มีการปล่อยอีแวนโรบินฟานเบอร์ซี่ที่เริ่ม drop แล้วนะครับนานี่แล้วก็ราฟาเอลไปนะครับก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เกี่ยวกับซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ตลาดหน้าหนาว สองพันสิบหก นะครับแมนยูไม่ได้เสริมครับเพราะว่าเสริมหนักไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ครับมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับเกี่ยวกับผู้จัดการทีมนะฮะ เนื่องจากว่าหลุยส์ฟานกาลเนี่ยไปไม่รอดแล้วนะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งโชเซ่มูรินโญ่เข้ามานะครับเข้ามารับหน้าที่แทนนะครับแล้วก็ ในยุคของมูรินโญ่เนี่ยผมให้ไปแปดเลยนะเรื่องของการจัดเรตติ้งนะฮะเกี่ยวกับซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ในยุคของมูรินโญ่ ซัมเมอร์แรกของมูรินโญ่นะฮะ ซึ่ง ซัมเมอร์นั้นเนี่ยแมนยูเสริมไม่เยอะครับเสริมบ็อกบาเสริมเฮนริกมาเคยานเสริมอิริกบายี่แล้วก็สลาตันแต่ว่าแต่ละดีลเนี่ยคือแบบเป็นดีลที่มันเป็น big deal อย่างบ็อกบาอย่างเงี้ยคือแบบตอนอยู่ยูเว่ใช่ไหมครับก่อนที่ย้ายมาแมนยูอีกครั้งเนี่ยคือผลงานดีเราคาดหวังไว้สูงนะฮะก็แน่นอนว่าฮือฮาสลาตันอย่างเงี้ยนะครับนี่คือระดับแบบ top class เข้ามาก็ช่วยได้จริงเฮนริกมาเคยานทั้งแอสซิสต์ติด top แอสซิสต์อันดับหนึ่งของยุโรปใช่ไหมครับสำหรับเฮนริกมาเคยานถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็อิริกบายี่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อในตอนนั้นแต่ว่า ซื้อเข้ามาแล้วก็ผลงานก็ถือว่าโอเคซึ่งถือว่าตอบโจทย์หลายคนนะครับแต่ว่าบ็อกบาอาจจะมีในเรื่องของแบบฟอร์มยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆการกลับมาของบ็อกบานะในยุคของมูรินโญ่นะครับก็ถือว่าโอเคภาพรวมผมให้ เท่าๆกับหลุยส์ฟานกาลเลยประมาณเจ็ดประมาณแปดได้เลยครับสำหรับซัมเมอร์แรกของมูรินโญ่ที่เอ็ดวูดเวิร์ดซื้อกันเข้ามาซึ่งถือว่าเป็นการซื้อตามที่มูรินโญ่ต้องการด้วยนะครับอย่างเช่นบ็อกบาร์เงี้ยซื้อตามมูรินโญ่เลยนะฮะ แล้วก็ตลาดหน้าหนาวครับ ตลาดหน้าหนาวเนี่ย ในปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ คือแมนยูไม่ได้ซื้อใครเพิ่มนะครับแต่ว่ามีการปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้อย่างชัยรินเดอปายนะครับบาสเตียนชบายไทเกอร์ออกไปนะครับ แล้วก็ตลาดซัมเมอร์ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ แมนยูเนี่ยก็เพิ่งไปฉลองแชมป์ยูโรปาลีกมานะครับที่ทำได้สำเร็จนะฮะเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว เรื่องของทีมนะครับแล้วก็ มูรินโญ่ก็มีการสั่งให้ไปเสริมเพิ่มเติมมาเพื่อแบบมาลุยในศึก ยู ซี แอล ในช่วงซีซั่นสองพันสิบเจ็ดนั่นเองนะครับนะนี่คือซัมเมอร์สองพันสิบเจ็ดและซัมเมอร์ที่สองของมูรินโญ่นะครับแล้วก็มีการเสริมมาก็คือรัวกูก็ถือว่าโอเคนะครับซื้อเข้ามาอาจจะแบบมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะแต่ว่าเรื่องของการทำประตูก็เกิดจากรัวกูค่อนข้างเยอะเหมือนกันมาติดอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราก็ยังใช้ก็ถือว่าคุ้มเรเลิฟเราก็ยังใช้ทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่า ซัมเมอร์นี้ผมให้น้อยกว่าซัมเมอร์ปีสองพันสิบหกหน่อยๆนะเพราะว่าดูแล้วไม่ได้แบบหวือหวาสักเท่าไหร่ไม่ได้แบบมี big deal เยอะสักเท่าไหร่นะครับเอาแบบตัวเด็ดๆก็มีแค่รัวกูกับมาติดใช่ไหมครับซึ่ง นั่นแหละฮะก็น่าจะได้ประมาณหกเท่านั้นนะครับสำหรับซัมเมอร์นี้ เนื่องจากว่าของที่มีอยู่มันก็โอเคอยู่แล้วในตอนนั้นนะฮะ แล้วก็ตลาดหน้าหนาวนะครับ ก็มีการสลับดีลครับ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เฮนริกมคิยานฟอร์มไม่ดีแล้วนะครับ นะ มคิยานเนี่ยมันมีช่วงฟอร์มที่ต้องปรับตัวแล้วก็ช่วงฟอร์มที่โดดเด่นมากช่วยทีมได้เยอะมากแล้วก็ มาดิ่งลงเหวอีกครั้งนะครับแล้วก็สุดท้ายไปไม่รอดมูรินโญ่ก็เข็นไม่ขึ้นแล้วก็เลยสลับดีลกับซานเชสมานะครับซึ่งผมให้ ดีลช่วงตลาดหน้าหนาวปีสองพันสิบแปดในยุคของมูรินโญ่เนี่ยไปห้าแล้วกันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าซานเชสถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะระดับ top class ก็จริงนะฮะแต่ว่าเรื่องของอายุอานามนะครับแล้วก็เรื่องที่เราไปใช้ค่าใช้จ่ายสำหรับซานเชสค่าเหนื่อยซานเชสเนี่ยเยอะเกินไปผมก็เลยมองว่าเป็นดีลที่ตอนนั้นนะผมมองได้เลยนะ ผมลองวิเคราะห์เล่นดูในตอนนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็ชัดเจนแหละว่ามันเป็นดีลที่ไม่ตอบโจทย์ไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมวิเคราะห์เล่นๆว่าเป็นดีลที่อ่ะโอเคได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันได้นะก็เลยเอาโอเคก็อย่างน้อยก็มาเป็นตัวเลือกได้นะครับก็ถือว่าได้ไปเพียงแค่ห้าเพราะว่าเราใช้จ่ายไปเยอะเกี่ยวกับค่าเหนื่อยต่อปีของซานเชสนะครับต่อสัปดาห์ด้วยนะครับเยอะมากจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ ตลาดหน้าหนาวได้ไปห้านะครับ ตลาดซัมเมอร์สองพันสิบเจ็ดของมูรินโญ่ได้ไปหกนะฮะแล้วก็ เรามีการปล่อยสลาตันไปด้วยนะในช่วงหน้าหนาวปี สองพันสิบแปด นะครับ ตลาดหน้าหนาวนะ เพราะว่าสลาตันก็มีการแยกทางด้วย เพราะว่าสลาตันเขารับรู้เกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายแล้วว่าไปต่อไม่ไหวนะครับ ซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับ นะ โดยการที่ทางมูรินโญ่เนี่ยนะครับ คือมีการขอนักเตะไปนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนักเตะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ รายชื่อนักเตะที่มูรินโญ่ขอไป จากเมื่อก่อนเนี่ยมูรินโญ่ขอไป อ่ะโอเค อย่างน้อยก็ได้ ได้สักคนหนึ่งสองคนตามเป้าหมายก็ยังดี แต่ซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด เนี่ย เหมือนกับเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยเริ่มที่จะมี ข้อถกเถียง เริ่มที่จะมีปัญหากับมูรินโญ่แล้วนะครับ เรื่องของการนำเข้านักเตะ เหมือนกับทางบอร์ดเนี่ยมองว่าเฮ้ยนักเตะคนนั้นน่ะไม่ตอบโจทย์ หรือว่า ทีมที่มีอยู่เนี่ยมันมันดูโอเคแล้ว แต่ในมุมมองของโค้ชเนี่ยที่เป็นมูรินโญ่เนี่ยมองว่าทีมมันยังขาดอยู่นะครับ แล้วก็ทีมมันต้องเสริมนะครับ แล้วก็จำได้ไหมครับว่ามูรินโญ่ต้องการเซนเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวรุกเข้ามาเพิ่มเติมอีก แต่ว่าสุดท้ายครับเอสไปซื้อเฟสให้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอบโจทย์หรือเปล่าในตอนนั้นนะฮะ แต่ว่าโอเค ก็ถือว่ายังได้ แล้วทีเนี้ย นอกเหนือจากนั้นน่ะเดียโกดาโลนะฮะซื้อมาก็ เราทราบกันดีว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ในตอนนั้นนะครับรีแกรนเข้ามาก็ไม่ได้ช่วยอะไร นะฮะแล้วก็มีการปล่อยเดลี่บรินออกไป มีการปล่อยแซมจอห์นสโตนออกไป ซึ่งถือว่าเป็นซัมเมอร์ที่แบบ มันมีปัญหาแล้วก็เป็นซัมเมอร์ที่เลวร้ายเลยครับผมให้ไปสองเท่านั้นนะเพราะว่ามันมีดราม่ากันมา เพราะว่ามูรินโญ่บอกอยู่ว่าทีมต้องการเสริมอะไรบ้าง แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดไม่เสริมให้ นี่คือซัมเมอร์ที่แบบ วนลูปเดิมก็คือห่วยแตกของเอ็ดเวิร์ดอีกครั้งอะ หลังจากที่ มันเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์แรกของเขา แล้วก็มาเป็นอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ของมูรินโญ่นะครับ ก็เป็นซัมเมอร์ที่แย่แล้วกันเรตติ้งสองนะครับ ส่วนหน้าหนาวปี สองพันสิบเก้า ครับ มีการเปลี่ยนแปลงทันทีครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมครับ เนื่องจากว่า โซชาเข้ามารับตำแหน่งแทนมูรินโญ่ครับ มูรินโญ่ไปไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับการเสริมทัพอย่างที่เขาต้องการ นะครับ ก็ไปไม่รอด แล้วก็โอเล่เข้ามาคุมทัพชั่วคราว แล้วก็มีการปล่อยนักเตะอย่างเฟนี่ออกไปนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะที่โซชามองว่าไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็เลย ปล่อยกันไปในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ซัมเมอร์แรกของโซชาในปี สองพันสิบเก้า ครับ โซชาก็ได้มีการเล็งเรื่องของการเสริมหลังบ้านนะครับ หรือว่าพวกตัวแนวรับแล้วกัน อย่างแฮร์รี่แม็กไวร์ก็ได้ตามที่เขาต้องการ วันบิซาก้าได้ตามที่ต้องการ นะครับ แต่จริงๆแล้วคือโซชาได้ไม่หมดนะครับ จริงๆอ่ะโซชาต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกด้วย แล้วก็ตัวริมเส้นฝั่งขวาด้วย แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดไม่ได้ซื้อให้ เพราะว่าลงทุนกับแนวรับไปเยอะแล้ว แล้วก็ คนที่มาเป็นตัวรุกเพิ่มเติมเนี่ยเป็นเดนิเจมมากกว่านะครับ หรือว่าเป็นตัวเลือกสำรองทั้งที่ขอซานโชไป จริงๆซานโชเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าโซชาขอ เอ็ดเวิร์ดตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ ในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ แมนยูมีการปล่อยทั้งลูกากูที่ไม่ตอบโจทย์นะครับในระบบการเล่นของโซชาปล่อยดาเมียนปล่อย เอราซึ่งเอราเนี่ยเป็นการแยกทางนะครับแล้วก็มีการปล่อยยืมวาเลนเซียมีการปล่อยซานเชส ซึ่งซัมเมอร์นี้ถือว่ากลางๆครับผมให้ไปแปดนะครับเพราะว่าที่แปดเนี่ยเพราะว่าโซชา ได้นักเตะตามที่ต้องการ อย่างน้อยๆเนี่ยอ่ะสองคนก็คือวันบิซาก้าตำแหน่งแบ็คขวาที่เรามีปัญหาแล้วก็เซนเตอร์อย่างแม็กไวเข้ามานะมันเป็นการแก้ที่ถูกจุดแต่มันยังไม่เต็มสิบเพราะว่าโซชาไม่ได้นักเตะ อย่างเช่นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ตัวเดมเส้นอย่างที่ผมบอกกันไปมันก็เลยไม่เต็มสิบสักทีแต่ถ้าเกิดได้นะครับมันก็ผมให้เต็มสิบไปได้เลยอะสำหรับซัมเมอร์ของโซชาซัมเมอร์แรกแต่ว่าดันเป็นว่า ตลาดหน้าหนาวเนี่ยนะครับ ตลาดหน้าหนาวปีสองพันยี่สิบเนี่ย ไปเซ็นบรูโน่เข้ามานะครับทั้งที่ควรที่จะเซ็นตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีสองพันสิบเก้าแล้วนะครับคือตลาดหน้าหนาวครั้งเนี้ยผมให้ไปเก้าเลยนะ แล้วก็เป็นการเซ็นเพียงแค่สองดีลก็คือยืมอิกาโลแล้วก็บรูโน่ที่ผมมองว่าให้ไปเก้าเพราะว่ามันเป็นดีลที่จำเป็นจริงๆในตอนนั้นอ่ะคือแมนยูเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เกมแล้วแล้วก็ระบบการเล่นของโซชามันชัดเจนว่าต้องการตัวมิดฟิลด์ตัวรุก แล้วก็ต้องการหาคนที่มาช่วยแบ่งเบาภาระบ็อกบาร์ด้วยในในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมซึ่งเป็นลงเอยที่บรูโน่นี่แหละเราไปเซ็นเข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์จริงๆในราคาที่ถือว่ายอมรับได้แล้วก็ไปเซ็นอิกาโลมาแบบยืมตัวเพราะว่าแมนยูก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับกองหน้าตัวตรงกลางที่มักซิยาลพีเข้าพีออกนะครับก็ถือว่าผมให้ ช่วงตลาดซื้อขายนะครับตลาดซื้อขายหน้าหนาว ของโซชาปีสองพันยี่สิบเนี่ยเป็นแบบ ถือว่าระดับ top ๆเลยแล้วกันนะครับเรตติ้งระดับ top ๆเพราะว่ามันเป็นการซื้อแบบที่เราโหยหามานานแล้วก็เราต้องการจริงๆแล้วก็มันซื้อมาแล้วก็คุ้มจริงๆ แล้วก็ตลาดซัมเมอร์ปีปีนี้อะฮะสองพันยี่สิบเนี่ยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า หน้าหนาวปีปีนี้นะครับก็คือสองพันยี่สิบเนี่ยมีการปล่อยแอชลีย์ยังแล้วก็โรโฮไปก่อนนะนะครับแล้วก็ซัมเมอร์สองพันยี่สิบเนี่ย ก็มีการขอซานโชอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าซัมเมอร์ที่จบไปนี่แหละนะครับขอซานโชไปไม่ได้ครับก็เริ่มมาวน loop เดิมเหมือนกับยุคของมูรินโญ่แล้วก็ยุคของเดวิดมอยฮะเนื่องจากว่าขอใครไปไม่ได้ นะครับขอซานโชไปไม่ได้ขอกริลิชไปไม่ได้ นะฮะสุดท้ายไปลงเอยดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะลงเอยเตเลส ลงเอยที่ฟากุนโดแล้วก็ลงเอยที่เอเดสันคาบานี แล้วก็มีการปล่อยสมอลลิงปล่อยซานเชสออกไปซึ่ง ถามว่า รายชื่อแต่ละคนเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของโซชาทุกคนเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับคือแมนยูต้องการมิดฟิลด์ไหมต้องการนะครับแต่ว่า มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ย ผมมองว่า ทางโซชาน่าจะมองเป็นกิลลิสมากกว่านะครับแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้แล้วไงก็เลยขอเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เตเลสมันมีเหตุผลให้เตให้เติมแบ็กซ้ายไหมมันก็พอมีฮะมันพอมีอยู่แล้วเพราะว่าลูกชอผลงานเป็นอย่างไรเราทราบกันดี อาการบาดเจ็บด้วยเพราะฉะนั้นมีเหตุผลที่ต้องเสริมคือซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ถือว่าเกาอยู่นะฮะเกาถูกจุดอยู่แต่ว่า มันไม่ได้แบบเกาจุดที่คันที่สุดอะ พูดกันง่ายๆก็ประมาณนั้นนะครับคือแบบเสริมแต่ว่ามันเสริมได้แบบไม่ถูกจุดที่สุดอย่างเช่น สิ่งที่เราต้องการก็คือริมเส้นเราไม่ได้เสริมอะพูดกันง่ายๆ นะครับก็นี่คือสิ่งที่เอามาเคาะกันก็เลยทำให้ตลาดที่ผ่านมานะครับซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่แหละ ผมให้ไปเพียงแค่ห้าเท่านั้นนะครับเพราะว่า ภาพรวมเราไม่ได้นักเตะเป้าหมายหลักๆอย่างที่โซชาต้องการเลยสักคนนะครับผมมองว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือ ประเด็นที่เราเอามาเคาะกันเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะการทำงานของเอ็ดเวิร์ดนะครับสิบห้าตลาดด้วยกันนะครับที่มีการจัดเรตติ้งกันออกมานะครับส่วนแฟนผีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ